สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch five ครับ วันนี้ผมก๊อฟ catch five ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการแก้ปัญหาตั้งค่าพื้นหลังแยกจอไม่ได้บน Windows สิบเอ็ด นะครับ พอดีมีน้องสอบถามมาครับเขาดูคลิปในการแนะนำวิธีการตั้งค่าภาพพื้นหลังแบบแยกจอนะครับ มี สอง จอเนี่ยเราสามารถจอที่ หนึ่ง ภาพหนึ่งจอที่ สอง ภาพหนึ่งนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ในคอมเมนต์ที่น้องถามมาว่าพี่ครับผมทำตามแบบพี่แล้ว แต่มันแยกไม่ได้ครับ มันได้แค่ภาพเดียวนะครับ ซึ่งพี่ก๊อฟก็เอ๊ะสังเกตว่าจริงๆ ตามหลักเนี่ยพื้นฐานเนี่ยมันต้องตั้งค่าแยกจอได้นะครับ พี่ก๊อฟก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมทำไม่ได้นะครับ ก็ไปค้นหาดูนะครับ ลองทำดู ปรากฏว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปตั้งค่า Virtual Desktop นะครับ ซึ่งพอตั้งค่า Virtual Desktop เนี่ยจะไม่สามารถตั้งค่าแยกพื้นหลังได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขปัญหาโดยการปิดตัว Virtual Desktop นะครับ ซึ่งน้องอาจจะไม่รู้ว่าขั้นตอนในการแก้ปัญหาตรงนี้ทำยังไงนะครับ พี่ก๊อฟเลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าการแก้ปัญหาตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหาตั้งค่าพื้นหลังแบบแยกจอไม่ได้บน Windows สิบเอ็ด นะครับ พอดีมีน้องสอบถามมาแล้วพี่ก๊อฟก็หา เอ๊ะ ขั้นตอนมันเกิดจากอะไรนะครับ เพราะพี่ก๊อฟเซตแล้วยังไงก็เจอเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากตอนนี้พี่ก๊อฟเริ่มรู้แล้วว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไรนะครับ ก็คือเกิดจากตัวในส่วนของตัว Virtual Desktop นะครับ หมายความว่ายังไงก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นก็คือสมมุติว่าเราต้องการเซตในตัวของ Desktop นะครับ ก็คือภาพพื้นหลังเนี่ยนะครับทำยังไงครับ เราจะคลิกขวานะครับ เลือก Personalize นะครับ Personalize ก็คือพู่กันตรงนี้นะ กดเข้าไป จากนั้นก็ไปที่ background นะครับ background นะครับ ทุกทีเนี่ยนะครับ ถ้าเราคลิกขวานะครับเราก็จะบอกให้คลิกขวาไปเลือกคำว่า set monitor นะครับ set monitor แต่ปรากฏว่าอันเนี้ยจะเห็นว่ามันไม่มีคำว่า monitor แล้วนะ มันมีคำว่า desktop นะครับ desktop อย่างยกตัวอย่างอย่างก็จะเซตภาพตัวนี้นะครับ ภาพตัวนี้นะ ให้เป็น desktop ที่ หนึ่ง เพราะว่าเราเข้าใจว่าเป็น monitor ไงเรากดที่ หนึ่ง ปุ๊บนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนภาพไปแล้ว แต่ทำถามว่าพอเราเซตคำว่า desktop ที่สองนะครับ มันก็ไม่เปลี่ยนเห็นไหมเอ๊ะทำไมไม่ภาพนี้ไอตัวมอนิเตอร์ที่ สอง ไม่เปลี่ยนนะครับ desktop ที่ หนึ่ง เปลี่ยน เอองง ทุกคนก็งง เอ๊ะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอย่างนี้ ต้องอธิบายก่อนว่า มันมาจากตัว Virtual Desktop ครับ Virtual Desktop ก็คือกด Windows Tab ครับ Windows Tab ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับ มันจะแยกคำว่าจาก Monitor เป็น Desktop แทน พอเราเซตแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นเซตที่ Desktop ไม่ใช่ Monitor นะครับทำให้เวลาเราเซตภาพทำไมมันไม่แยกจอ มันไม่แยกครับ มันแยกที่ Desktop แทน วิธีการก็คือให้เราปิด Desktop ที่เราไม่ได้ใช้งานกดปิดเลยฮะ กดปิดแล้วกลับมานะครับ กดปิดแล้วกลับมาปุ๊บเนี่ย ให้เราคลิกขวา ต้องหาคำว่า set monitor ครับ set monitor มันถึงจะเปลี่ยนภาพให้เราตามที่เราต้องการว่า monitor แยกกันนะครับ เมื่อใดที่เราไปเปิด virtual desktop ปุ๊บเนี่ย เราจะไม่สามารถเซตแยก monitor ได้ ทำความเข้าใจก่อนนะ ทำไมแยกมอนิเตอร์ไม่ได้อ่าเพราะว่าเราไปเปิด Virtual Desktop ทำให้ระบบในการ set background เนี่ยมันไปแยกที่ Desktop ไม่ได้แยกที่มอนิเตอร์แล้วนะครับทำความเข้าใจก่อน เพราะว่า เอ๊ะทำไมดูคลิปพี่ก๊อฟแล้วมันเปลี่ยน Desktop แยกจอได้ พอผมมาเซตแล้วทำไมไม่ได้ ให้สังเกตตรงนี้เลยครับ พอเราคลิกขวานะครับเลือกคำว่า set เนี่ย set for อะไร ถ้า for monitor ต้องแยกได้ แต่ถ้าเป็น for desktop แยกไม่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวตัวอย่างอย่างนี้ตอนนี้พี่ก๊อฟจะเป็นมอนิเตอร์ที่หนึ่งพี่ก๊อฟกดเลย ปุ๊บนะครับก็จะกลับมาเห็นไหมมอนิเตอร์ที่หนึ่งเห็นไหมครับ นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าอันนี้เดสก์ท็อปที่หนึ่งนะพี่ก๊อฟเพิ่มขึ้นมาปุ๊บนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ กลับมาที่หน้าจอตรงนี้ คลิกขวาคราวนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมไม่มีมอนิเตอร์แล้ว มันกลายเป็นเดสก์ท็อปแล้วเห็นไหม คราวนี้ก็คือพี่ก๊อฟจะเซตตัวนี้นะครับให้เป็นเดสก์ท็อปที่สอง นะครับ เมื่อกี้ภาพเดสก์ท็อปที่สองมันจะเป็นภาพตัว Iron Man เห็นไหมนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บคลิกขวาเดสก์ท็อปที่สองปึ๊บ ภาพตัวนี้จะไม่เปลี่ยนเห็นไหมครับ ภาพมอนิเตอร์ที่สองก็ไม่เปลี่ยน แต่มันจะไปเปลี่ยนที่เดสก์ท็อปที่สอง นี่เห็นไหม นะครับ อันนี้แหละที่เราต้องดูก่อนว่าตอนนี้ในตัวเดสก์ท็อปเนี่ยนะครับเราเซตเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ Windows สิบเอ็ด ก็ยังมีความเป็นผิดเพี้ยนนะเนี่ยขณะพี่ก๊อฟเซตเดสก์ท็อปที่สองไม่ได้เซตเดสก์ท็อปที่หนึ่งมันยังเพี้ยนเลยไหม เนี่ย พอกดกดเดสก์ท็อปที่หนึ่งปุ๊บ เดสก์ท็อปที่สองไม่เปลี่ยนเห็นไหม เห็นไหม ยังมีความเพี้ยนนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ทำความเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ย ที่ถามว่าเอ้ยพี่ background ทำไมมันไม่เปลี่ยน set monitor ไม่เปลี่ยน หลักการง่ายๆคือ ถ้าไปเปิด Virtual Desktop เนี่ยมัน set monitor ไม่ได้ มันกลายเป็น set desktop นะครับ ให้สังเกตตรงคำว่าคลิกขวาแล้วก็ set for อะไร ถ้ามันขึ้นคำว่า for desktop เนี่ย คุณเปลี่ยน monitor ที่ สอง ไม่ได้ คุณต้องไปลบก่อน ลบก็คือกด Windows Tab แล้วกดกากบาทนี้ออกไปเลย นะครับ ไม่ต้องมี new desktop ขึ้นมานะครับ คุณถึงจะสามารถ set background แยกจอได้นะครับ เชื่อว่าใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะว่าเอ้ยผมเซตไม่ได้ทำไมผมเซตแยกจอไม่ได้ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ
แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครับ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรา อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks ครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไป หรือจะกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch five ครับ